คุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนนะฮะอยู่ที่บ้านครูธานีนะครับจังหวัดปทุมธานีนะฮะวันนี้เรามาพร้อมกับน้องๆของเรา
ค่ะ เยอะมาก
น้องที่อายุแบบใกล้เคียงกันมากคุณผู้ชมห่างกันแค่ปีสองปีเท่านั้นเอง
จ้ะครูเขาอะครูที่พามาเนี่ยยังเด็กกว่าเราเยอะเลยแต่วันนี้เราถือว่าเราเป็นเด็กรุ่นเดียวกันเพราะว่าพวกเราทั้งหมดนะรวมละ
ครับครับ ฮะฮะฮะ
จะมาเรียนรู้เรื่องของภูมิปัญญาไทยชีวิตแบบวิถีไทยหนวดขาวยังไง
ครับ
แบบลงนายังไงรวมไปถึงเอาจริงนะเราอะรู้เท่าๆน้องเลยอย่างเนี้ยเรื่องของภูมิปัญญาไทยเกี่ยวกับเรือนไทยอะใช
ฮะ ครับ บ้านทรงไทย
่
เรื่องของเสาเอก
ถ
เรื่อูงวิถีชีวิตในชนบทอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าเราอยู่ในเมืองกันเราก็จะห่างไกลกับวิถีชีวิตแบบนี้
ก ใช่ อืม ค่ะ
เนี่ยบ้านคุณครูเนี่ยห่างจากกรุงเทพไม่เท่าไหร่เอง
นิดเดียวเองและทั้งหมดเนี่ยนะคะอย่างน้อยเมื่อกี้เราก็ตอบผิด
ฮะ ฮะ
ไม้สักเป็นไม้เนื้อ
เนื้ออะไร
อ่อนนะคะ
เนื้ออ่อน
เนื้ออ่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วมันจะมีอายุอยู่ได้ยืนยาวแบบหลังนี้หลังนี้ปลูกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ
ครับ
เราได้เรียนรู้ว่าถ้าเราเป็นแขกในเรือนชาแน่เราขึ้นมาปุ๊บเราต้องขึ้นบันไดหน้า
ฮะ ขึ้นบันไดนี้
พอเราขึ้นบันไดหน้าปุ๊บสิ่งที่เราต้องมาคือให้ความเคารพนะคะกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยเจ้าของบ้านและเวลาครูพาเด็กมาเมื่อกี้เราทำแล้ว
อ่า ถูก ครับ ฮะ
ก็จะไปไหว้พระพุทธก่อนถ้าเราเป็นศาสนาพุทธเพื่ออะไรครูบอกว่านี่คือวิธีการเคารพซึ่งกันและกันเคารพเจ้าของบ้านแล้วก็เคารพภูมิปัญญาดั้งเดิม
ครับ ครับ อืม ฮะ
ยังชอบมากเลยเนี่ยแล้วดูสิ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าลูกเยอะ คุณอะถ้าลูกเยอะคุณต้องปลูก
เนี่ยปลูกเรือนปลูกเรือนติดกัน
เรือนลูก อ่าเรือนลูกเรือนประธานเงี้ย
นะฮะ บันไดก็มีทั้งทางขึ้นทางลงไปเรือนครัว
ใช่ ถูก
ทางลงไปห้องน้ำ
ถูก
โหออกแบบได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับแต่ตอนนี้น้องๆของเราหายไปไหนไม่รู้
ใช่ น้องๆเพื่อนเราสิเพื่อนเราเพื่อนเรา
เราต้องไปเพื่อนเราเพื่อนเรา เราต้องตามเพื่อนเราครับไปเรียนรู้เห็นว่าฐานแรกนี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้าว
ใช่เพราะว่ามันคืออาหารหลักของชาติ
ฮะ ฮะ
เออไปไหม
ไปคุณผู้ชมตามมาฮะ
ปะ
เด็กหญิงกมลพรตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากคือ
<laughs>
ก่อนที่เราจะมาถึงตรงเนี้ยตรงที่
ฮะ
ครูเนี่ยอบรมเด็กๆแล้วเนี่ยครูเคยพูดว่าเทคโนโลยีมันทำลายศิลปะและภูมิปัญญาของความเป็นข้าว
ครับ อืม
ทีเนี้ยครูก็ตอนแรกไม่เข้าใจไม่เก็ตเด็กหญิงกมลพรงงทำไมอะเทคโนโลยีทำให้เราสบาย
ฮะฮะ ครับ เออใช่ก็ดีนี่
แต่พอเราฟังแล้วว่าอยากทำปะล่ะ
อยาก
โอ
คือแต่ละฐานเนี่ยนะครับแม้กระทั่งเคียวเนี่ย
้ อืม
ไม่ได้ใช้มาแบบประมาณยี่สิบปีนะฮะที่ครูบอกส่วนนี้เขาก็มีเครื่องจงเครื่องจักรอะไรกันละแต่เด็กๆยังรู้จักเคียว
ใช่ ถูก โอ้เขาอาจจะเห็นในรูปอะไรเงี้ยเขาก็ตื่นเต้นมากนะและเดี๋ยวเนี่ยเห็นเด็กปะเขาจะแยกไปทำฐานทั้งหมดห้าฐานมีตีข้าว
เออ ฮะ ครับ
นวดข้าวฝัดข้าวซ้อมข้าวแล้วก็ที่ยากที่สุดก็คือ เนี่ยเขาเรียกอะไรกระทายข้าวครูบอก
ฮะฮะ
กระทายข้าวบนกระด้ง
ฝัดฝัดหรือเปล่าเขาเรียกอย่างนี้ป่ะ
เออคุณใช้คำว่ากระทายข้าวบนกระด้งอะแยกข้าวอะ
อ่าอ่าอ่า
เอาเหอะเราก็ภูมิปัญญาน้อยเราไปลองมาเข้าฐานกับเขา
<laughs> ลองลองลอง
โอ้แต่เราแยกกันไม่ได้นะฉันอยากคบกระเดื่อง
คือถ้าเกิดว่าแยกกันคงไม่รอดนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็ภูมิปัญญาเท่ากับเด็กๆนั่นแหละไม่ได้ต่างกันครับคุณผู้ชม
เออไปไหมไปไปไป
ไปไปไป
ไปนู่นไปนู่น
เด็กหญิงกมลพร
อ่ะเด็กหญิงกมลพรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดู
สองอันนี้
อ่ะฮะ
อ๋อหนีบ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 
ไป
อ๋อ
แล้วก็ม้วนอ้าวทำ
เอาเด็กชายเคนโดทำ
ไม่ไม่ไม่ลองทำ
อย่างนี้เหรอฮะ
อะไร เอามาเอาไม้เอาไม้
อย่างนี้แล้วแล้วแล้วยังไงครับ
ทาง
ทำ
ทาง
ม้วน
ม้วน
เบ็ดขึ้นมา นี่เบ็ดขึ้นมาอย่างนี้นี่นี่
ของผมมัน
ไม่ไม่โอ้
มันก็ได้แล้ว อ่า
นี
เออ
ขนาดก็โอเค
่ โอ้โห
อ่าค่อนข้างจะ
สุด
เก่ง
ใช้ได้
ยอด
ค่อนข้างใช้ได้เอาฟาด
คุณผู้ชมมาดูฮะ
ฟาด
อย่างนี้แล้วก็เต็มแรงเลยใช่ไหมครับ
อ่า อ่าฟาดไป เออดีมากดีมาก
แล้วก็เขย่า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 
ว้า
หนึ่งสอง
กลุ่มโน้นเด็ก
ปั๊บเห็นไหมเออ โอ้โหดูไม่แข็งขันเลยกมลพร
บ้านี่ข้าวเราต้องถนอมเขาเราไปตีเขาแรงๆเสียหายหมด หลังจากที่เราฟาดข้าวแล้วค่ะเด็กเด็กชายเคนโดเราต้องดูยังหอบอยู่เลยเว้ย
ฮะ เด็กเด็กหญิงกมลพรไม่เหนื่อยเหรอจ๊ะ
ไม่เหนื่อยเด็กหญิงกมลพรชอบอันนี้
คือวิถีชีวิตชาวนาเนี่ยคือเป็นวิถีชีวิตที่ทรงคุณค่ามากจริงนะคุณผู้ชมตั้งแต่การแบบปลูกแล้วตั้งแต่การเกี่ยวมาจนถึงการฟาดแล้วอันนี้คือขั้นตอนอะไรนะ
หมุนฮะ สีสีฝัด
สีฝัด
สีฝัดจริงๆครูบอกว่าเราใช้กระด้งก็ได้แต่ว่า
อ่า
อันนี้มันจะทุ่นแรงขึ้นใช่ไหมคะ
สีฝัดแปลว่าการคัดแยกพวกเศษหญ้าเศษดินอะไรออกใช่ไหมฮะ
อ่ะเด็กชายทำ
ให้ ยังไงฮะให้มันเหลือเฉพาะข้าวเปลือก
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เนี่ยข้างบนเนี้ยก็เป็นข้าวเปลือกแล้วแหละแต่ก็จะปนมีทั้งใบมีทั้งเศษนู่นเศษนี่เต็มไปหมดเราก็จะเอามาเข้าเครื่องนี้
ใช่นี่ไง ใช่
เพื่อให้เหลือแต่เป็นเมล็ดเป็นเป็นเมล็ดแบบเพียวๆอ่ะ
เป็นข้าว อ่า ค่ะ
อ่า
ให้เป็นข้าวเปลือกแบบนี้ใช่ไหมคะ เออนี่มันภูมิปัญญาไทยด้วยนะดูดิเป็นใบๆค่ะ
นี่ แล้วแล้วต้องเอาไป
เสร็จ
ฝัดต่อไหมครับ
ไม่อะค่ะ
อ๋อ
เราก็ต้องเข้านี่แล้วซ้อมข้าวสีฝัดเรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่สามของข้าวคืออ่ะฮะคือถ้าเป็นแบบข้าวซ้อมมือคือเพื่อเพื่อกระเทาะเปลือกออก
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบนั้นใช้แรงมือแต่พวกเอาเอาเอาเปรียบแบบหนูก็จะใช้ครกกระเดือนใช้แรงเท้า
ฮะ เออ
ซึ่งปกติเครื่องแบบนี้จะมีจะมีประมาณเหนืออีสาน อ่าทีนี้ต้องใช้ยังไงคะสองคน
อ๋อคุณหนึ่งก็จะต้องแบบเหมือนเห่มือนเหมือนมา
ใช
มามากวนมาอะไรอย่างเงี้ย
มาพลิกข้าว
มาพลิกข้าวใช่ไหม
แล้ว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 มันแล้วมันจะครกมันจะโดนมือหนูไหมอ่ะไม่โดนใช่ไหมอ่ะอย่าแรงนะเธอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ตำเลยตำเลย
เราต้องดูจังหวะอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
กมล เตรียมตัวซ่อมนิ้วได้เลย
<laughs> เธอดูมือฉันด้วยสิ เธอต้องระวังมือฉันด้วย
จะไม่โดนจะไม่โดน
ไม่โดนใช่ไหมคะ
ไม่โดนค่ะ
เพราะกระเดื่องต้องใช้กันสองคน
ใช่ค่ะ
เนี่ยคุณเวลามันมันมันตำเนี่ยมันจะได้ยินเสียงตึกตักตึกตัก
ใช่
เนาะ
นึกถึงวิถีชีวิตต่างจังหวัดเลยอะ
เพราะว่า เพราะว่าไม้เนี่ยมันเป็นท่อนยาวมันเป็นเป็นลำต้น
อ่าฮะ
เห็นไหมคุณผู้ชมได้ยินไหม
อืม
จะหนัก
เราจะนึกถึงวิถีชีวิตแบบคนเหนือคนอีสานนะที่เขาตำข้าวกันอะ
อืม ใช่
ใช่ใช่
ให้ให้หนูใช่ไหมหนูกลัวมันไอเนี่ยเสียวอะ อ๋อเหรอ
อ่ะอายกอ่ะขยับเปิง
อ่าอ่า เออเออรอจังหวะเพื่อนหน่อยรอจังหวะเพื่อนหน่อยเอออย่างนี้แหละต้องรอจังหวะเพื่อนนิดนึง
กมลมาถีบบ้างไหม ลองไหม
<laughs> ลองอ่ะลองลองลอง
พ พลังกมล
อ่ะ อุ้ยนี่ไงเด็กๆมาแล้วงั้นขอสองสามทีเดี๋ยวเด็กรอนาน
อ่ะอ่ะมา
เอาแล้วนะคะ งี้ใช่ไหม
เหยียบ
อุ้ยอุ้ยเบี้ยวเบี้ยว
ถูกมือผมแน่ๆฮะ
เดี๋ยวอะ พอแล้วเด็กๆมาแล้ว
เยี่ยมยอดนะฮะ
โอ้ เด็กๆจะไหวไหมอะ
เด็กๆตื่นเต้นไหมเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
เด็กๆจะไหวไหมมันหนักนะลูก
ไหวไหมไหวไหมลูกไหวไหม สู้ไหม
ไหว อ่าสู้
สู้ ตื่นเต้น
พี่โตคนเดียวน้องเล็กสองคนอ่ะ
อ่าไหนมาดูซิ
อ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ ไฟซานน้องไฟซาน
น้องไฟซาอ่ะขอน้องเล็กสองคน
อ่า
ห้าครั้ง
มาน้องไฟซานเหยียบหนักไหมลูกหนักไหม หนักหนัก
อ่ะ น้องเล็กสองคนพี่โตคนนึงน้องเล็กสองคนอ่ะแต่ว่าเด็กไม่ต้องปัดข้าวใช่ไหมคะอ๋อโอเค
นี่ อ่า
มันลงในร่มลูกมันในร่ม
หนึ่งสองสาม
ซ้ำอึ๊บ
อึ๊บ
เออ
โอ้ยเด็กๆสนุกกันใหญ่เลยอะ ลุงป้ายังสนุกเลย
เออ
เด็กๆนี่แบบกลับไปฝันดีเลยนะเนี่ย
เออเห็นนะ มาพี่คันโด
ร่อนนี่ครับ
ร่อนอันนี้
รอน
ร่อนให้เมล็ดข้าวเปลือกทุกเมล็ดเลยมาอยู่ตรงกลางเลย
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ใช้มือกวาดข้าวในนี้กระจายออก
ค่ะ อ่า
อ่าให้ทั่วถึงกันนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เอียงกระด้งลงเล็กน้อย
ค่ะ เอียงไปทางนี้
ใช่ครับเอียงไปข้างที่เราไม่ถนัดนะครับแล้วเราก็ก้มตัวลงนิดนึงนะครับอ่าสังเกตนะครับเวลาเราจะทำอะไรกับข้าวเนี่ยเราต้องอ่อนน้อม
อ่า ค่ะ ค่ะ
ฮะ
อืม
หน้านะครับอ่าตอนนี้ก็ค่อยๆนะครับ เขย่าข้าวให้มีการกลิ้งตัวไปซ้ายขวา ให้มีการเคลื่อนที่นะครับ
มันต้องเอียงๆหน่อยใช่ไหมคะครู
อ่ามันต้องเอียงๆนิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะขยับให้ข้าวเปลือกเนี่ยไหลลงมาอยู่ด้านล่างอ่าเนี้ยสังเกตดูครับหยุดแป๊บนึงเห็นไหม มันเริ่มมาอยู่ในขอบล่างแล้วเนี่ยเนี่ยมันเริ่มมาอยู่ข้างล่างแล้ว
อ่าฮะ
ฮะ
อ่าฮะ
ตอนนี้เราก็เพิ่มความเร็วขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะกระแทกเขาเรียกว่ากระแทกกระทายเนี่ย
อ่า
ให้เขาข้าวสารเนี่ยที่มันเม็ดลื่นๆเนี่ยให้วิ่งมาอยู่ด้านบนอ่า
ให้มันกลับขึ้นมาโอเค
แล้วข้าวเปลือกก็จะแยกออกไปครับอ่าค่อยๆนั่นแหละครับถูกแล้ว
อ่า
อ่าพี่เคนโดต้องต้องเอียงเอียงเอียงมือลงนิดนึงอ่าเอียงมือลงนิดนึงครับ เราจะฝึกยังไงก็ได้ตอนแรกนะครับอย่าให้ข้าวเนี่ยมันหกลงไปบังคับให้ข้าวอยู่ในนั้นให้ได้ก่อน
อ่า
เนี่ยคุณผู้ชมมันแยกกันแล้วจริงๆด้วย
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆอ่านั่นแหละครับได้แล้วครับได้แล้ว มันจะแยกตัวออกไปเองนะครับค่อยๆ
ใช่ เหมือนเขาไหลของเขาไปเองตามธรรมชาติอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้สายตาเรากับมือแล้วครับก็เป็นการบังคับเอ๊นี่นี่นี่นู่นนู่นนู่นเห็นไหม
ดูแต่ของหนูมันเลย เฮ้ยเก่งอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม คือปกติเนี่ยหน้าที่เนี้ยจะเป็นของผู้หญิง อ่าเพราะมันเป็นศิลปะที่ต้องใช้ความละเอียดนะผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่ไปซ้อมอ่า
นี่ไงหนูก็ทำได้
คุณผู้ชมฮะ
เพราะฉะนั้น อันนี้สลับกันนะครับ
คิดว่าไม่คิดคิดว่าไม่เหนื่อยครับครู
ครับ
เหนื่อย
เหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยครับ
ใช
เพราะ
เหนื่อย
่
มันไม่ใช่ใช้มันมันใช้เฉพาะแรงมือหรือว่าเราต้องใส่เอวด้วยครับครู
ครับทั้งหมดมันจะต้องอ่าเป็นการที่แบบรีแลกซ์ครับ
อ๋อ
นี่นี่ออกกำลังกายนะคุณ
เวลาทำอย่าไปเกร็ง
ใช
ผู้ชมดูนะว่าผมมาขยับส่วนไหนบ้าง
่ อันนั้นอันนั้นเยอะไปนิดนึงอันนั้นเยอะไปนิดนึงครูบอกเยอะไปหน่อย ครูของเก๋มันเป็นข้าวสารไปรวมกันอยู่ตรงนั้น
อ่าเพราะที่ไปรวมอยู่นี่เพราะว่าเราไม่ไม่ได้เขย่ามันขึ้นมาข้างบน
อ๋อ
ดูนะครับเนี่ยครับคือต้องให้มันมีการกระจาย ฟังจากเสียงเห็นไหมครับ
อ๋อ
ฮะ
อ่าฮะ
เห็นไหมครับ
อ๋อ
โอ้โห เป็นภูมิปัญญาที่สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
สุดยอดมันมาเองจริงด้วยอ่ะ
แล้วเราก็ค่อยๆรวมไปเห็นไหมครับ
มันมาเองจริงๆไหนเราลองใหม่นะคุณผู้ชม
ใช่มันมาเองจริงๆด้วยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับลองใหม่ฝึกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ได้ครับนี่ตามจริง
ใช่ใช่ มันมาเองจริงๆด้วยอ่ะ เราต้องไม่หลุดด้วย นี่ไงของฉันแยกได้แล้วสวยด้วย
อ่า ผมก็แยกได้แล้วเห็นไหมมันมาอยู่ขอบหมดเลย
แม่บ้านแม่เรือน
เห็นไหมมันมาอยู่ขอบหมดเลย
เห็นไหม
มันจะมีเพลงอยู่บทเพลงหนึ่งนะครับ
ฮะ
ที่ที่ยังฝากไว้ในเรื่องของการกระทายข้าวพี่จะเป็นคนตำเสียให้ลำอ่อนไอ้น้องรักเป็นคนร่อนคนกระทาย เฮชา
ชาเฮชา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 
เฮชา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 เออหน่อยแน
เอ้ยแม่
นั่นแหละค่รับ
เอ
เอ้ย
่ ย โอ้โห
เฮ้ย สวยมากเลยไม่น่าเชื่อร่มรื่นมากเลยแล้วนี่ฐานนี่เหมาะกับเรามากเลยฐานขนมครก
อ้าวเราทำขนมครกกันดีกว่า
ทำขนมครกดูสิเห็นไหมมีฐานขนมครกด้วย
อ๋อ โอ้โหสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ โอ้แม่ค้าขายขนมครกสวยจังเลยครับ
อ่าค่ะพี่ไก่บอกให้ตามพี่ไก่ไป
ฮะ
อันนั้นมันเรือกับไม้พายใช่ไหม
ครับ
อ่ะแล้วไหนไหนขนมครก
เรา เราตัดพี่ไก่ออกไปก่อนไหม
เออดีว่ะ
แล้วเราก็ทำขนมครกเลยเราก็ลืมแกไปก่อน
เออเออดีว่ะดีว่ะดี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 
ดีไหม เพราะว่า พายเรือครั้งสุดท้ายตอนไหนวะ
แต่สีหน้าเขามุ่งมันไม่รู้แกเนียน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 หยอดยังไงคะ
อ่ะเนี่ยเนี่ย
หยอดลงไปเลยค่ะ
เทเข้าหาตัวเอง
โอ้ย
นิดนึงนะคะ เติมนิดนึงไม่เต็มหนู
เห็นไหมคุณไม่เต็มหลุม
รู้เรื่องนะเพื่อน
เออ
เอาข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย เออเออเก่ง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  เหมือนให้กำลังใจเพื่อน
เก็บเก็บเหยียบดอกบัวคุณ
เขาไม่เก็บเดี๋ยวไปทำลายกอบัวเขานะเอาเบี้ยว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 หมุนหมุนหมุน
หมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนติ้วอยู่เนี่ย
ครั้งแรก เอาเขาบอกให้ทำเอากอบัวเขาเอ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 า
<laughs> เหนื่อยมากอ่ะคุณผู้ชมเอ้ย
แต่คนนี่ฉันเนี่ยแชมป์
น้องควายช่วยฉันด้วย เด็กๆพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ขอเสียงดังๆแล้วชูมือหน่อยครับพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
เย้
ไม่ balance
อ๋อ ครับครับครับ แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยได้ขับด้วยอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้โห ก็ก็ก็จับอย่างเดียวเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือจับตัวแข็งมากแล้วนะครับ
เคนโดจะไม่พาเราลงคลองนะ
<laughs> อ่า นี่ได้ขับด้วยรถแฟนฉันรถแฟนฉัน
เฮ้ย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 
ไทยบ้านเดอะซีรีส์นะครับ อ๋อ
ควายชมพู
ครับครูครูเลี้ยวให้ผมดีกว่าครับครู ครูมันเลี้ยวยังไงครูมันเลี้ยวยังไง ครู
เด็กๆหวาดเสียวรอบนี้เด็กๆหวาดเสียว
ครู ครูมันเลี้ยวยังไง อ่ะ โอเค
ว้าว
อืม
สนุกมากเลยสนุกไหมคะ สนุกสนุกใช่ไหมคะครั้งแรกปะคะนั่งรถไงลูก เฮ้ยครั้งแรก
โอ้โหต้องมี
หนูว่ามันน่ากลัวกว่าเดิมเพราะเพราะรถหรือเพราะลุงเคนโดลูก
พลังวังชาในการ อ่ะ
<laughs> นี่ทุกคนบอกว่าให้หลบลุงเคนโด
โห มันมันไม่ใช่แบบว่าใช้แรงน้อยๆเลยนะเนี่ย
โอ
คือใช้แรงอย่างเยอะ
้สิ
หนักมาก
เดี๋ยวพี่เคนโดจอดก่อนถึงเลี้ยวโค้งนะฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปรับข้างหน้า
อ๋อเวลาข้างหน้าใช่ไหมครับ
ไม่หรอกน้องกลัว
โอเค
ขอแบบฮาๆเลยนะพี่
ฮะ
นะ
ครูมันเลี้ยวยังไง
อ่ะ
อ่านี่ประมาณนั้นนี่ประมาณนั้น
โอเค
เอาจริงเหรอพี่เคนโด
ครูครับ ครูครับมันเลี้ยวยังไงครับครู
มันโค้งแล
ครูมัน้เลี้ยว
ว
มันมันเลี้ยวยังไงครูครู
มันโค้งแล้วพี่เคนโดมันโค้งแล้วมันโค้งแล้ว
มันเลี้ยวยังไง ครู
น่ากลัวมาก ใจหายไหมคะเด็กๆเด็กบอกใจหายค่ะ
โอ้โห
เด็กบอกใจหายค่ะ
อ้าวการจะสั่งให้ควายหยุดไม่ใช่บอกว่าหยุดต้องใช้คำว่าย่อลองรูปดูสิครับมันจะมีน้ำติดแต้มอยู่แสดงว่าควายตัวนี้สุขภาพดี ขาทั้งสี่ข้างของควายที่ดีจะต้องเป็นสีขาวสวมกับตัวหนึ่งสองสามปักชึบลงมาอย่างนี้ ไม่ได้เด็ดขาดเอาลากลงไปนะเอาลงไปลึกๆนะครับ
โอ้ยเด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะฮะ
สนุกมากเลยอ่ะคือครูสอนสนุกมากอันนี้เป็นไซส์เล็กไซส์เล็กรอก่อนในการที่จะไปลงไปดำนาถูกไหมคะ
อ่า ครับ คุณครูสอนสนุกไหม
รอรอ
ขอเสียงกรี๊ดกับคุณครูธานีหน่อยครับนี
ตกลงควาย่มีฟันบนไหม ไม่มีเห็นไหม
แล้วควายที่ลักษณะดีหางต้องปิดอะไร
ว้ายเก่งมากเด็กๆเก่งมากเลย
ปิดตูด เด็กๆชอบกันมากเลยนะครับ
ใช่เขาดูมีความสุขมาก
อันนี้ เรียนอยู่ในศาลาแต่นู่นคุณผู้ชมฮะไฮไลท์วันนี้ที่เด็กๆตื่นเต้นกันมากกมลพรเคโดก็ตื่นเต้นก็คือการลงไปดำนา
ค่ะ นี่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  ใช่แล้วเมื่อกี้คุณครูสอนแล้วด้วยแล้วดูเด็กๆแบบ ดูสนุกมากเลยอ่ะ
ฮะ
อุ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะขอต่อแถวไปกับพร้อมเด็กเลยไหม
เนี่ยไปต่อรถไฟเลยคุณไปต่อรถไฟเลย
บอ เรามีความกล้าหาญกว่าเด็กเยอะเลยค่ะเรามาอยู่ตรงคันที่มันแห้งหน่อยมาดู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 เด็กๆดูสนุกมากเลยอ่ะ ไม่ได้เอากางเกงมาเปลี่ยนเดี๋ยวจะแบบไปกันใหญ่ นี่ดูดิดูสิ เด็กดูสนุกมากเลยเนี่ยเด็กกำลังจะไปปลูกข้าวตรงนู้นแล้วค่ะ ไปไปไปตามเด็กไป จมจมจม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเอารับต้นกล้าครับรับต้นกล้าแล้วดำเลยครับเอาดำ
ฝากฝากฝากหนึ่งลูก
คุณผู้ชมครับนี่คือไฮไลท์ที่เด็กๆชอบมากก็คือมาขี่ควายนะฮะ เด็กๆขี่เคนโดก็ต้องขี่ด้วยครับ โอ้โห น้องตัวใหญ่แล้วก็ตัวนุ่มมากๆเลยฮะคุณผู้ชมนี่จะหลับแล้วนะขึ้นหลังควายนี่อยากจะหลับเลยนะฮะเนี่ย หุย พอขึ้นหลังควายปุ๊บ ตัวเองไม่ได้ชื่อเคนโดแล้วฮะ พี่ขวัญครับ พี่ขวัญ พี่ขวัญเข้าสิงฮะ แล้วอีเรียมผมไปไหนเรียมเรือทนแล้วนั่น ขวัญของเรียมอีเรียมของพี่
พี่ขวัญ
อีเรียม
พี่ขวัญ
อีเรียม
เดี๋ยวเรียมจะก็ยังไง
อีเรียมขึ้นมา
แล้วน้องใหม่
เดี๋ยวพี่ขวัญจะพาลงทุ่งลงนา
น้องใหม่จะไหวใช่ไหมพี่ขวัญ
ไหว
โถน้องใหม่ขออนุญาตนะ
อ่าอีเรียมขึ้นมาอีเรียมเราจะไปเก็บดอกบัวในบึงกันนะอีเรียม
อ๋ออยากจะไปจริงๆน้องใหม่แต่ ก่อนจะไปเก็บเก็บบัว
ฮะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนกันได้ไหมคะ พี่เฮคะขอค่ะ
อ้าวเรียมขอบคุณหน่อย
ขอ ขอบคุณ ซี พี โฟตอนทุกใหม่มั่นใจนะคะกับ ซี พี โฟตอนของเราแล้วก็ขอบคุณที่พาเราออกมาข้างนอกค่ะ
และตอนนี้นะครับพี่ขวัญกับอีเรียมขอลงทุ่งลงนากันต่อหมดเวลาแล้วสำหรับ ที เอ็น เอ็น ประเด็นใหญ่ในวันนี้นะครับอีเรียมและพี่ขวัญลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้น้องใหม่ไปน้องใหม่
น้องใหม่ไป
น้องใหม่
ขอบคุณสำหรับการติดตาม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามแบบสดๆครับ ติดตามได้ทาง Facebook ที เอ็น เอ็น Live นะครับ หรือว่าช่องทางอื่นๆ ง่ายๆ โดยการกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ